สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับ Krit นะครับ วันนี้เรามาเล่น ไฟเดไนท์ Funkin' กันนะครับ โอเค พูดแล้วก็ไปเล่นกันเลย เอ้ย ถ้าเกิดมีเสียงอะไรมารบกวนก็ขออภัยนะครับ เดี๋ยวทำกล้องให้ดีก่อนโอเค เราจะเล่นบทคุณพี่นะครับ ลูกพี่เอ่ย รุ่นพี่ เออ เดี๋ยวตั้งกล้องก่อน ไม่ดีว่ะ นะครับ เออ เออเออหล่นหล่นหล่น โอเค ไปเล่นกันเลย โอ้ยมึนมึนมึน เราจะมาเล่นในโหมดยากกันนะครับ ไป ดูกันเลย มันเป็นปัญหากับกล้องนี่แหละ ก็ขออภัยอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าผมไม่เก่งภาษาอังกฤษ โอเค งั้นกดข้ามไปเลยแล้วกันนะ โอ้โหเดี๋ยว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  เดี๋ยวยังไม่พร้อมเลย ตั้งกล้องอยู่เว้ย โอเค ถ้าเกิดผมจะไม่มองเห็นรุ่นพี่นะครับ โอเค ผมจะไม่พูดนะครับ ถ้าเกิดมีเสียงอะไรรบกวนก็ขออภัย โอเค ระหว่างนี้ก็ขยับกล้อง เออ ขออภัยอีก เอ้ย ผมขอบอกว่าไอ้ Minecraft นั้นผมถ่ายไม่ได้แล้วอ่ะ มันค้างแล้วมันไม่ให้ผมเล่นเลย ถือว่าจะโหลด Minecraft อื่นมาก็เล่นไม่ได้ ก็ขออภัยด้วยนะครับ อี พี หน้าก็ไม่มีแล้วแหละ ต้องเป็นของพ่อผมถึงจะเล่นได้ แต่พ่อโทรศัพท์พ่อผมไม่อยู่ อี พี เราก็ยังอยู่นะครับ โอเค ได้อยู่ โอเค อือฮึ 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 โอเค อ่า ตอนได้อย่างเทพ ไงพี่ อุ้ย มันแหลกหน่อยนะครับ โอเค ไม่ต้องพูดแล้วแหละ น่าจะเห็นคนอื่นเล่นกันแล้วแหละ มันค้างๆอะนะครับ ย่อ อ่า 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 ไม่เอก เพิ่งเล่นใหม่ ช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรทำแน่ โอเค อ่า ช็อตนี้ผมจะรอดไหม โอเค เฮ้ย รอดเว้ย โอ้ เกือบตาย เย้ โอเค อ่า ถ้าเกิดมีเสียงรบกวนก็ขออภัย เพราะช่วงนี้ก็ เด็กเพียบเลย ส่วนใหญ่จะเป็นคนร้อง เฮ้ย วู้ฮู้ชนะแล้ววะ ร้อน อุ้ย จะเห็นช็อตที่ ไปแล้ว อ่ะฮะ ไปแล้ว โอ้ ไปแล้ว ไปแล้ว อุ้ย ตกใจหมด <laughs> โอเค มากันต่อเลย ทำไมหน้าอย่างนั้นเพื่อน ไวรัสกินเหรอ อย่าบอกว่าแกคือไวรัส อุ้ย ไม่ไหว อ่า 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 โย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  อ่า เออ เล่นง่ายกว่าไอ้พวก เอ่อ ด่านสองอีก อืม เฮ้ย ไม่ไหวแล้ว อ่ะ อ่ะ จะ อ้าวไม่นะ เล่นง่ายของเรา มันเล่นง่ายอย่างตายอะที่ เออ ถ้ามีคำอะไรไม่ไม่เหมาะสมก็ขออภัย ฮะ โอ้ มันเป็นอะไรถึงเป็นอย่างนั้นฮะ เออ ไวรัสกินเหรอ หรือเป็นเพราะเดลี่ดาเลสมาจัดการมัน หรือคุณพ่อของบอย เอ่อ เกิร์ลเฟรนด์ เกือบบอกว่าบอยเฟรนด์แล้ว อืม โอ้ ได้ โอ้ โคตรยากเลยอย่างเงี้ย เออ เดี๋ยว มันตรงนี้แหละ อย่าลืม อ๋ออ๋อไม่ต้องลืมแล้วแหละ ฟังเพลงแบบ ร้อนโว้ย ไม่ได้เปิดพัดลม เพราะอะไรเหรอ เดี๋ยวกลัวว่ามันจะบังเสียงผม โอ้โอ้เกือบตายแล้ว อูกูไม่นะ ผมกดถูกแล้วเนี่ย อ้อ โอ้โห ขายให้ถึงสิบนาทีไปเลยแล้วกัน อืม อืม เออเออเออ มันโดนยิงเหรอ หรือพ่น หรือพ่นลำแสง เป็นกาเซโร่แล้วแหละ คุณพี่ คุณเป็นกาเซโร่สินะ เสียดายแบบ เอ่อ อันนี้ของผมไม่สามารถ ทำให้มีกาเซโร่ได้ อะไรวะ เอากดไม่ทัน กดไม่ทัน โอเค ไม่รอดตรงเนี้ย เฮ้ยเกล ถ้าเกิดมีเสียงรบกวนใดๆก็ขออภัยอีกครั้งหนึ่ง โอ้ย ปิดตู้ด้วย ปิดตู้ด้วย อย่าเล่นอย่างอื่น เมื่อกี้ผมขอพูดกับคนอื่นก่อนนะ เออคาละ อืม เมื่อกี้เพื่อนผมมาคุยนะ อ๋อแล้วก็อย่าไปลืม ดู ดู ช่องกัปตัน กัปตันเพื่อนผมด้วยนะครับ มีอันนึงที่โคตรตลก <laughs> เกือบตาย งั้นก็ขอจบเพียงเท่านี้ ไว้คราวหน้าเดี๋ยวผมมา เล่นใหม่ บ๊ายบาย